ครับ อันนี้ถ้ำนาคา อันนี้จุดสูงสุดของถ้ำนาคานะครับผม ดูนะครับ จะเจอพักหน้าปกนะครับผมนี่ องค์หนึ่งนะครับ ผมจะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าเมืองลับแลนะครับ นี่ทางเข้านะครับ ทางเข้าเมืองลับแล นี่ครับ ถ้ำหินงูนะครับ คนเยอะนะครับ วันนี้ภายในถ้ำนาคาถึงภายในจะมืดนะครับถ้ำนาคา นี่ครับคนก็มาขอพรกัน ครับ อันนี้บริเวณภายในถ้ำนะครับ ถ้ำนาคานะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นส่วนหัวครับถ้ำนาคา นี่ครับ มีคนเข้ามาต่อคิว ครอบเศียรถ้ำนาคา เยอะเลยนะครับ นี่ใช้เวลาถ่ายภาพนะครับ ตามนี้ครับผมขอบคุณ